ไอสัตว์ คืนนี้ศึกชิงจ่าฝูง ลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ต่อให้แมนซิตี้ จะเก่งแค่ไหน เป็นแชมป์เก่า เป็นจ่าฝูง หรือเป็นอะไรก็ช่างนะ ต่อหน้าลิเวอร์พูลแมนซิตี้ ก็เป็นได้แค่เรือรักกระดาษของมารีหัวหน้า ยังไงจ่าฝูงก็ต้องเปลี่ยนมือคืนนี้ ศึกนี้คือ มันเป็นศึกวัดกึ๋นถ้าเปรียบเทียบ เป็นเพื่อนกันก็คือ คล็อป คือปุ๊ เป๊ปคือแปะนะ ศึกระหว่างปุ๊กับแปะอ่างงไอ้สัตว์งงว่าปุ๊กับแปะคืออะไร ลองคิดดูนะ ถ้าคล็อป ยื่นหัวไปให้เป๊ปตบนะเนี่ยมันก็จะดังปุ๊แบบนี้ใช่ป่ะอืม แต่ถ้าเป๊ปยื่นหัวมาให้คล็อปตบมันก็จะดัง เอาง่ายๆก็เดี๋ยวปุ๊ จะยิงให้เรือจม คืนนี้ลิเวอร์พูลยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดถ้าลิเวอร์พูลแพ้นะเดี๋ยวกูพายเรือไปโดดน้ำโชว์เลย โดดให้เด็กมันดู